สวัสดีค่ะวันนี้เมย์ชิตาก็ได้มาถ่ายส สวนข้างบ้านเพิ่นเนาะสะอึกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็สิว่าเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ อ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมย์ชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็น ประเทศไทยของเมย์ชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ สะอึกพี่น้อง อาจารย์ว่าเบิ่งกันจ้ะ เอ้ยบ่ได้คิดฮอดเนาะสะอึกนี่ สิมาถ่ายสวนพริกเนาะมาถ่ายสวนพริก นี่เนาะค่ะเนาะ มาถ่ายสวนพริกเพิ่นเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ ถ่ายสวนพริกนี่ บักพริกเนาะค่ะ อืม เผ็ดเผ็ดอยู่ค่ะเผ็ด โอ้เผ็ดเผ็ดอยู่ค่ะ มาถ่ายสวนพริกเพิ่นเนาะ จะออกดอกออกผลอยู่นะคะเนาะ มาถ่ายสวนบักพริกเพิ่นเนาะนะคะเนาะ ก็จะเป็นสวนของอ่ะ คน คนคนอ่ะ เพื่อนบ้านเนาะค่ะเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิเปิดสวนบักพริกเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นก็สิไปเฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าขยันเนาะพี่น้อง เขาเจ้าขยัน ป้านเมย์ชิตาว่าบ่เผ็ดก็กินเผ็ดอยู่เด้ เมย์ชิตาว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้ค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะเพิ่นก็ปลูกเนาะค่ะเนาะ <laughs> เผ็ดกินพริกเผ็ด นี่เนาะค่ะเนาะบักพริก เพิ่นก็จะ ปลูกกินมั่งปลูกขายมั่งเนาะค่ะเนาะ อุ๊ยสะอึกพี่น้อง บ่ได้กินน้ำหลายบ่คือสะอึก <laughs> เมย์ชิตาบ่ได้กินน้ำ เมย์ชิตากินบักพริก <laughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ปลูก แล้วก็จะเอาไปขายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเพิ่นไปนาเนาะค่ะเพิ่นไปนา เพิ่นไปนาเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ช่วงการทำนาเพิ่นก็ไปเฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ปลูกพริกไว้อ่ะ อีกกระท่อมเพิ่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> กระท่อมเพิ่นเนาะค่ะเนาะ โอ้เขาเจ้าขยันเนาะค่ะเนาะ ปลูกพริกไว้ เอาไว้ขายไว้กิน เพิ่นก็บ่ขายแพงหรอกค่ะสิบบาทก็ได้หลายหลายเนาะพี่น้อง สิบบาทก็ได้หลาย เผ็ด <laughs> เมย์ชิตาว่ามันสิหวาน <laughs> มันสุกว่ามันสิหวานเมย์ชิตาก็กินข้าวหมักใหญ่ มันก็เผ็ดเนาะค่ะ <laughs> กินข้าวหมักใหญ่ว่ามันสิว่ามันสิบ่เผ็ดมันก็เผ็ด นี่พี่น้องนี่ โอ้เผ็ด <laughs> นี่ต้นมันก็จะตายจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อ่าผลผลิตเพิ่นก็บ่ค่อยได้เท่าใดเนาะค่ะเพิ่นก็ปลูกแต่ธรรมชาติ เพิ่นบ่ได้อาฉีดยาเด้อค่ะเพิ่นใช้ ปุ๋ยชีวภาพเนาะค่ะ คือขี้งัวขี้ควายพืชผักนี่เนาะค่ะ พืช นี่เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ เห็นเนาะ อันนี้ที่ตาจะไปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยสิไปจกตาเจ้าของแสบซะเนาะบัดทีนี้ <laughs> นี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นจะบ่ใส่สารเคมีที่ว่าเป็นความรุนแรงเนาะเพิ่นสิ เพิ่นสิใส่แบบวัชพืชที่หาได้เนาะค่ะเป็นเศษผักเศษอีหยังเนาะค่ะเนาะผสมขี้งัวขี้ควายเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ว่าแถวนี้เพิ่นจะบ่ใส่ยาฆ่า เป็นอันตรายเนาะมันเป็นอันตรายเนาะค่ะเนาะ เก็บกินได้เลยเนาะค่ะนี่เก็บกินได้เลยเนาะค่ะนี่เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นก็จะเก็บขายเก็บอีหยังเนาะค่ะเนาะ เก็บขาย นี่เนาะค่ะเก็บขาย ที่นี่ไม่ไม่ใช้สารเคมีนะคะจะใช้วัตถุดิบที่มีนะคะ พวกพืชพวกขี้งัวขี้ควายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นจะเฮ็ดประมาณนี้ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่ะ มันเทพเนาะมันเทพเนาะค่ะมันเทพ ภายหลัง อันนี้จะเป็นมันเทพเนาะค่ะเนาะ โทรศัพท์ไม่ชิตาห่อนแล้วค่ะ <laughs> นี่เนาะค่ะถ้าดู ถ้าไลฟ์มันจะห่อนเนาะอันจะเป็นเอ่อบักแตงเนาะค่ะเพิ่นจะปลูกบักแตงเนาะค่ะเนาะ บักแตง นี่เนาะค่ะนะ <laughs> มันห่อนเนาะค่ะเครื่องอ่ะโทรศัพท์ไม่ชิตาก็บอกว่าห่อนเนาะค่ะเนาะ นี่บักแตงเนาะค่ะนี่ นี่บักพริกเนาะค่ะ นี่ บักพริกเนาะค่ะนี่ อ่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมย์ชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามช่องเมย์ชิตาเด้อค่ะเด้อ อ่าให้ร่ำร่ำรวยๆอายุดีไม่แห้งเนาะค่ะเนาะ ปราศจากโรคที่เฮาเป็นซุมื้อเนาะค่ะเนาะ ร่ำร่ำรวยๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ